คนเข้ามาชมเราอยู่แล้วนะครับถึง380คนใกล้จะ400คนแล้วนะครับ วันนี้ก่อนอื่นเนี่ย หลายๆท่านนะหลายๆท่านคงจะเห็นสิ่งที่ นะสิ่งที่รูปใช่ไหมรูปที่เล็ดลอดออกไปแล้วมีการโพสต์กันเต็มไปหมดเลยนะครับในทีมของเพเซอร์ใช่ไหมก็วันนี้นะครับที่เห็นผมเนี่ยเซ็ตผมนะเซ็ตผมอาจจะดูดีกว่าปกตินิดนึงนะครับก็คือวันนี้ไปออกรายการไปถ่ายรายการมานะครับก็คือรายการเจาะใจนะซึ่ง ผมอยากจะแชร์ความรู้สึกนิดนึงเนาะอยากจะแชร์ความรู้สึกนิดนึงอ้าวเดี๋ยวผมถามก่อนว่าเนี่ยในที่นี้มีใครเป็นแฟนรายการเจาะใจบ้างไหนพิมพ์2เข้ามาหน่อยครับ แฟนรายการเจาะใจพิมพ์2เข้ามาหน่อย โอเค หลายคนมากอ่านไม่ทันเลยเยอะมากนะครับเยี่ยมมากเยี่ยมมากนะครับก็คือผมอยากจะแชร์ให้ฟังนิดนึงนะหลายๆคนอาจจะไม่รู้ความรู้สึกของผมนะก็คือว่าตอนผม เรียนมหาลัยนะครับหลายๆท่านอาจจะทราบว่าผมเรียนคณะสถาปัตย์ที่จุฬานะครับพี่ดูอ่ะนะคุณสัญญาคุณากรพี่ดูนะครับก็เป็นรุ่นพี่แต่ว่าตอนที่ผมเข้าไปเนี่ยพี่ดูแกจบไปแล้วนะครับ ตอนพี่ดูเป็นพิธีกรชื่อดังในช่วงนั้นน่ะก็มีคนมาเหมือนมาบอกผมนะว่าเฮ้ย หน้าคุณเหมือนสัญญาเลยอ่ะใช่ไหมหน้าคุณเหมือนสัญญาแล้วตัวผมเองอ่ะผมก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเหมือนเขาจริงๆหรอเพราะตอนนั้นพี่ดูเคยมีแสดงหนังเรื่องหนึ่งนะครับตอนนั้นก็เป็นหนังที่ค่อนข้างชื่อดังนะผมจำไม่ได้อะว่าหนังเรื่องอะไรแต่ผมก็ชื่นชอบมากนะครับพี่ดูเพราะฉะนั้นวันนี้เอาจริงๆอ่ะก่อนหน้าที่เราจะไปติดต่อรายการเจาะใจนะครับ เราก็มีการปรึกษากันในทีมนะครับทางคุณวิชานะซึ่งเป็นคนที่ช่วยดูแลนะครับเรื่องการสื่อสารนะเรื่องการสื่อสารของบริษัทของเราเนี่ยนะครับก็แนะนำ จริงๆมีแนะนำหลายรายการเลยนะครับตัวผมเองอ่ะนะตัวผมเองก็บอกก่อนเลยว่าผมอ่ะอยากออกเจาะใจ นะเพราะว่าพี่ดูอ่ะเหมือนเป็นไอดอลของผม ใช่ไหม มันแบบเหมือนเป็นความฝันน่ะนะจริงๆวันนี้เอาจริงๆคือเป็นการปลดล็อกความฝันของตัวผมเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนะฝากทุกคนนะครับติดตามรอดูผลงานนะครับซึ่งเราก็จะมีการออกอากาศในวันที่19นะครับ19เดือนนี้นะแล้วก็ผมเชื่อว่านะตัวเนี้ย คลิปที่เราได้ไปสัมภาษณ์ตัวผมเองเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์กับพี่ดูนะครับก็คงจะเป็น เนื้อหานะครับที่เราหลายๆคนนะครับ pacer หลายๆท่านผู้นำหลายๆท่านวันนี้นะครับสามารถแชร์ไปให้เพื่อนๆดูได้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของ ที่มาที่ไปของตัวผมเองนะครับรวมถึงที่มาที่ไปของ moomall นะครับว่าวันนี้ moomall เราเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับวันนี้ก็อย่างที่ผมเปิดตัวในช่วงแรกไปแล้วนะครับว่า หลายๆคนนะที่เข้ามาร่วมฟังในวันนี้นะครับในการประชุม ในการเรียกว่าอะไรดีในการสัมมนาแล้วกันนะเหมือนสัมมนาออนไลน์วันนี้เนี่ยนะครับเป็นคนใหม่หลายๆคนเลยผมขอเสียงของคนใหม่หน่อยพิมพ์ นิวมาหน่อยพิมพ์นิวใครเป็นคนใหม่ที่เคยมาเจอกันครั้งแรกนะครับช่วยพิมพ์นิวให้มาดูนิดนึงนะครับจะได้ทักทายอย่างเป็นทางการนะครับขอทักทายกันอย่างเป็นทางการนิดนึงนะครับ อ๋อคุณเจษดานะครับก็สวัสดีนะครับ ผมจะพยายามโอ้โหเริ่มอ่านชื่อไม่ทันละคุณดวงมณีนะครับคุณวาระพจนีนะครับคุณธนัฐฐานะครับคุณบุ๋มนะครับคุณ สุภัตรานะครับโอ้โหชื่อเยอะมากเลยคุณจันนะครับคุณโชติคุณแดเนียลนะครับคุณสุภาพรนะครับคุณเนตรนภา โอ้โหมีคนใหม่เยอะมากเลยนะครับก็ต้องขอสวัสดีนะครับทุกคนที่เป็นคนใหม่ที่มาร่วมฟังนะครับแล้วก็มาร่วมจอยกับ moomall ผมรู้สึกตื้นตันแล้วก็ดีใจมากๆนะครับที่เรามีครอบครัว ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมขอ อันนี้ก็เป็นความฝันของผมเหมือนกันนะผมขอแชร์ นะครับ โอเค เดี๋ยวนะโทษทีลืมกดแชร์หน้าจอ ปึ๊บ สักครู่นะครับ ผมขอสลับหน้าจอนิดหนึ่ง โอเค โอเคนะครับทุกคนเห็นหน้าจอกันหมดแล้วเนาะเห็นเนาะเห็นเนาะใครเห็นบ้างยกมือหน่อยทักทายหน่อยนะครับใครเห็นหน้าจอนะครับ โอเคเยี่ยมนะครับเห็นหน้าจอกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะก่อนอื่นเลยวันนี้หัวข้อที่ผมอยากจะพูดนะครับจริงๆทุกครั้งนะทุกครั้งที่ผมมาพูดคุยกับทุกๆท่านนะครับผมมักจะมีสิ่งในใจนะแล้วก็เราก็จะเก็บมุมดีๆนะครับที่อยู่ในประสบการณ์ของผมนะครับแล้วก็อยู่ในความคิดของผมเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับ pacer ทุกๆท่านนะครับวันนี้ นะคำที่ผมอยากจะพูดแล้วก็เป็นความรู้สึกนะครับที่อยากจะมาถ่ายทอดของวันนี้เนี่ยคือคำว่า one shot นะครับ one shot แปลว่าอะไร one shot ก็คือครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับก็คือโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตหลายๆคนหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกเดียวกับผมนะครับว่าการที่เราเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะเราเต็มที่กับมันนะครับเพราะว่ามันเป็นโอกาสครั้งเดียวในชีวิตใช่ไหมผมยกตัวอย่างที่ผ่านมาตลาดเดี๋ยวผมถามนิดนึงนะผมถามนิดนึงว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีใครซื้อนะมีใครซื้อพวกเหรียญคริปโตอะไรพวกนี้บ้างมีใครซื้อบ้างใช่ไหมไหนลองพิมพ์เข้ามาหน่อยซื้อกดซอโซ่แล้วกันซื้อนะมีใครซื้อบ้างใช่ไหม นี่ไงใช่ไหมมีคนหลายคนซื้อเลยใช่ไหม โอ้โห เยอะมากนะครับเยอะมาก มีคนบางคนคิดจะซื้อโอ้โหคุณที่คิดจะซื้อเนี่ยคิดถูกนะครับเพราะว่าตอนนี้มันร่วงลงมาใช่ไหม ใครเคยคิดบ้างว่าตอนที่เหรียญบิตคอยอ่ะใช่ไหมผมก็ไม่ได้อยู่วงการนี้นะครับแต่ว่าผมก็มีลงทุนบ้างนิดๆหน่อยๆใช่ไหมมีคนบางคนบอกว่าซื้อแล้วขายแล้วโอ้โหสุดยอดมากนะครับ ตอนเนี้ยใช่ไหมตอนนี้ราคามันเหลือ 30,000 กว่าเหรียญก็คือล้านต้นๆใช่ไหมครับตอนที่มันขึ้นไปถึง 5-6 หมื่นเหรียญเนี่ยนะใครเคยคิดบ้างว่าเฮ้ยเมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้วตอนที่ไอ้เจ้าบิตคอยอ่ะใช่ไหมตอนที่เจ้าบิตคอยอ่ะมันอยู่ที่ไม่กี่เหรียญน่ะตอนที่มันอยู่ไม่กี่ร้อยบาทอ่ะนะ ที่มันอยู่ไม่กี่ร้อยบาทอ่ะเฮ้ยทำไมตอนนั้นเราไม่ตัดสินใจซื้อนะ ผมเล่าให้ฟังมีเพื่อนผมคนนึงนะเป็นวิศวะนะครับเป็นคนไทยนี่แหละเป็นวิศวะนะแล้วเขาก็ เป็นคนที่มีความรู้แล้วก็ศึกษาทางด้านนี้มาเขาสร้างเครื่องนะขุดบิตคอย ใช่ไหมเขาสร้างเครื่องขุดบิตคอยอ่ะเขาเล่าให้ฟังว่าช่วงแรกๆอ่ะขุดโอ้โหขุดเดือนนึงได้หลายร้อยเหรียญหลายร้อยเหรียญมันคือเป็นยังไงแล้วมันคือหลายร้อยล้านบาทนะถ้าเกิดมาถึงวันนี้ถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นเราลองคิดย้อนไปในอดีตผมเชื่อว่าทุกคนนะครับผมเชื่อว่าทุกคนนะเคยมีการตัดสินใจที่ถูกต้องนะและตัดสินใจที่ผิดไป นะครับอย่างเพื่อนผมอะตะกี้ที่ผมเล่าให้ฟังนะเขาขุดได้หลายร้อยเหรียญใช่ไหมแล้วสิ่งที่เขาตัดสินใจคืออะไรเขาตัดสินใจเนี่ยไปฝากไว้ที่เว็บเป็น เว็บเทรดคริปโตอันหนึ่งเป็นเว็บเล็กๆนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้โด่งดังมากนะใช่ไหมแล้วผลปรากฏว่าอะไรใช่ไหมสิ่งที่เขาเลือกใช่ไหมสิ่งที่เขาเลือกเนี่ยเว็บนั้นปิดตัวไป นะกลายเป็นว่ามูลค่าตอนนั้นจริงๆเขาก็ไม่ได้เสียดายเขาก็ไม่ได้รู้สึกเรียกร้องอะไรแต่มาถึงทุกวันนี้ใช่ไหมเขารู้สึกยังไงเขารู้สึกเสียดายใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นมูลค่าถึงทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นมูลค่าหลายร้อยล้านเลย ใช่ไหมโอ้มีใครมีหลายคนนะครับที่พูดถึง มีความรู้ทางด้านนี้มากนะครับใช่ไหมเนี่ยเครื่องขุดราคา 200,000 ใช่ไหมตอนนี้ก็ใครที่จะเข้านะครับต้องระวังให้ดีศึกษาให้ดีนะครับเพราะอันนี้เนี่ยหลายๆคนก็บอกในนี้นะครับว่ามันเป็นเกมใช่ไหมเราก็ต้องศึกษาให้ดีในการลงทุนอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะมาพูดวันนี้นะครับโดยเฉพาะกับ pacer นะครับหรือว่าอาจจะยังไม่ได้เป็น pacer นะแต่ลองเข้ามาฟังกันดูนะครับว่าสิ่งที่ moomall กำลังทำเนี่ยคืออะไรนะครับตะกี้นี้นะเราได้ยินคุณริชาเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมครับว่าส่วนประกอบของ moomall เนี่ยมันมีมากมายเลยเพราะว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ก็คือห้างสรรพสินค้าถูกไหมครับมีหลายๆ section นะมีหลายๆส่วนประกอบที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเรานะครับแต่เดี๋ยวผมจะมาขอขยายความนะภาพรวมของ moomall ให้ฟังนะครับ โอเคเราเริ่มกันเลยนะครับ โอเคนะครับก่อนอื่นเลย moomall นะ เป็น e-commerce platform นะครับซึ่ง e-commerce platform เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงใช่ไหมผมขอแชร์สไลด์อันนี้นะ e-commerce platform อันนี้เป็นตัวเลขนะครับของทาง ETDA นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานของภาครัฐนะครับที่มีการ รวบรวมข้อมูลนะครับรวบรวมข้อมูล ของมูลค่า e-commerce ในปีอันนี้ข้อมูลที่ล่าสุดเนี่ยเขาก็เนื่องจากว่ารัฐบาลเวลารวบรวมข้อมูลแต่ละอย่างเนี่ยเขาต้องใช้เวลาใช่ไหมครับเพื่อให้ข้อมูลถูกต้องที่สุดนะครับซึ่งมูลค่า e-commerce ในประเทศไทยนะครับถ้าเกิดแบ่งเป็นส่วนๆเนี่ยจะเห็นว่านะครับธุรกิจห้างสรรพสินค้า 900,000 กว่าล้านนะครับเครื่องสำอางแล้วก็อาหารเสริมนะครับ 150,000 กว่าล้านอันนี้แค่ e-commerce อย่างเดียวนะยังไม่รวมถึงธุรกิจส่วนที่เป็นค้าปลีกนะครับแต่อันนี้เนี่ยเกิดขึ้นใน e-commerce ในปี 2562 นะครับซึ่งก็คือปี 2019 นั่นเองนะครับคริสตศักราช 2019 นะครับ ส่วนเครื่องแต่งกายและเครื่องประดับนะครับอยู่ที่ 96,000 ล้านใช่ไหมทุกคนเห็นตัวเลขนะครับเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งนะครับ 35,000 ล้านแล้วก็เครื่อง อาหารและเครื่องดื่มที่ขายออนไลน์กันนะครับมีมูลค่า 35,000 ล้านซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราผ่านมาตัวเลขผ่านมา2ปีนะครับธุรกิจเหล่านี้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะผมขอสรุปหน้าเมื่อสักครู่นี้นะเอาแค่5อย่างนะเอาแค่5อย่างที่เป็นมูลค่าของ e-commerce ออนไลน์นะครับก็คือในปี 2019 เนี่ยเอาแค่5ธุรกิจรวมๆเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีมูลค่าประมาณ 1.26 ล้านล้านบาทนะมูลค่า 1.26 ล้านล้านบาทใช่ไหมซึ่งเป็นมูลค่าที่สูงมากๆนะครับผมถามว่านะประมาณ 1.3 ล้านล้านเนี่ยนะครับผมถามว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบมูลค่า ของธุรกิจออนไลน์เนี่ยใน2ปีที่แล้วนะใช่ไหม 1.3 ล้านใครคิดว่าใหญ่มากใครคิดว่าใหญ่มากไหนลองพิมพ์มาแสดงความคิดเห็นมาหน่อยหรือว่าใครคิดว่าเล็ก นะครับเล็กหรือใหญ่ลองพิมพ์กันมาหน่อยใช่ไหม ลองพิมพ์กันมาหน่อยนะครับ